มาเก็บมะม่วงไปทำน้ำปลาหวานกัน กินบ่พี่น้องกินบ่เบิ้งบนน่ะ เบ้ย นั่นอีก นู่น เอ๊ะ พูดนะ น้ำลายไหล น้องฝนจะมาจะเหลือให้น้องฝนบ่เนาะ พูด ข้างบนหนึ่งสองสาม สี่ ไปไหนจะเก็บไปทำน้ำปลาหวานกินก่อนน้ำลายแตกแล้ว มาแล้วค่ะกินมะม่วงน้ำปลาหวาน ร้อนร้อน อันนี้เค้กเพื่อนพ่อใหญ่ ถือมาฝากเมื่อเช้านี่ ตอนเย็นนี่จะไปซื้อเบียร์มาซด กับพ่อใหญ่แก้กระหายร้อนกัน จากต้น วันนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่หรอก โอ้เปรี้ยว มะม่วงแก้มแดงเปรี้ยวเปรี้ยว เม็ดยังไม่ทันใหญ่อยู่เนื้อไรอะไร เก็บมาสองลูก น้องฝนมาเดี๋ยวก็จัดการหรอก เอ้ามันฝนจะตกมันจะสงกรานต์แล้ว ขอบคุณด้วยจ้ะพี่น้องที่เอ็นดูน้องฝนน้องไทยเนาะถามหาเด็กน้อยอยู่ ว่าเด็กน้อยไปไหนไม่เห็น วันจันทร์หน้าเลยจ้ะวันที่สิบเจ็ดนั่นแหละถึงจะมีกำหนดไปรับ ตอนแรกว่าจะไป รับวันที่สิบแต่ก็บอกขอเล่นสงกรานต์อยู่ที่บ้านใหญ่ ก็เลย ไปรับวันที่สิบเจ็ด เปรี้ยว หวานจนตาปิด มาเด้อ อืม เป็นคนกินเปรี้ยวบ่แข็งนี่เลย ตอนวัยรุ่นนะกินแข็งอยู่ พอ อายุ ยี่สิบกว่าๆนี้ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดกินของเปรี้ยวไม่ค่อยเก่ง ตอนเป็นเด็กน้อยเนี่ยโอ้ย ว่าผู้ใดก็ผู้ใดล่ะ ปีนแต่ต้นมะม่วง อืม ตาหวานตาปิดตาย้อยแบบนี้ มีพี่ เอฟ ซี ถามเน็ตมาหลายคนเลยเนาะว่าเน็ต คนจังหวัดอีหยัง ลูกครึ่ง บ่แม่นครึ่งบกครึ่งน้ำด้วยนะ พ่อคนอ่าคนละนอง แม่คนโคราช อืม แต่ว่าเน็ตเกิดอยู่ละนองพุ่นล่ะ เรียกว่า เปรี้ยว แม่เป็นคนอำเภอสีคิ้วสีคริสีคิ้วบ่ เมืองย่าโมน่ะ แต่บอกเคยไปหรอกแต่แม่บอกแม่เกิดที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดโคราช อืม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว อันแม่มีญาติ ญาติพี่น้องกี่ สิบสองคนบอก ตาย ตายสามคนทั้งผู้ชายแม่ยายแม่ของแม่ยายเนาะเลี้ยงลูกผู้ชายไม่ขึ้นแม่แกว่า ก็เลยเสียสามคนมีแต่ผู้ชายที่ตาย ทีนี้ย่าอันแม่เน็ตอะไรล่ะ แม่ของแม่เน็ตนะแกเลี้ยงลูกไม่ไหว ก็เลยมีคนอุปถัมภ์ แม่เน็ตไปเลี้ยง อยู่กรุงเทพ จักไปเฮ็ดอีทานเนี่ยพัดถูพัดผ้าอย่างไรไปทำงานอยู่ภาคใต้ก็เลยเจอพ่อเน็ตนี่แหละ แล้วไปทำงานอยู่ที่ประจวบบอกแล้วพ่อเน็ตเป็น ทำงานพวกประมงเรือน่ะ ลากอวนน่ะเป็นกัปตันเรือลาก ลากอวนลากปลาน่ะแหละพี่น้อง ไปพบไป รักกันจังไหนบ่ล่ะเขาก็เลยพากันไปซื้อที่ซื้อทางอยู่ อ่าละนองตัวก็เลยได้ แนทกับพี่สาวคนโตมาพี่ชายน่ะคนละพ่อแต่แม่เดียวกัน มะพร้าว อากาศเริ่มร้อนมันเสียไวๆต่อ เอามะพร้าวออกก่อนเริ่มสาบแล้วมะพร้าว ไปเอาน้ำก่อนนั่งแป๊บเดียวเหงื่อแตก น้ำโค้ก เรื่อง กินน้ำโค้กไปก่อนตอนเย็นถึงจะ กิน น้ำล้างหัวเชื้อแอลกอฮอล์ ปิดเปิดทุกแนวละ พ่อใหญ่ สั่งไม้มาให้แกว่าน่าจะมาถึงพรุ่งนี้แหละถามว่าสั่งของอะไรก็บอกบอกเด้ เธอคอยดูเอาแล้วกันปันว่า แกสั่งยี่ห้ออะไรมาให้ไม่รู้รอบนี้ จะ กินของหวานจะกินของเปรี้ยวหรือจะกินของเย็นก่อนล่ะ มะพร้าวมันเสียแล้ว กลัวเจ็บท้องนะพี่น้องอากาศร้อนๆนี่กินอาหารระวังเลยด้วยจ้ะอาหารเป็นพิษ อาหารร้อนเอ้ยอาหารร้อน อากาศร้อนอาหารไม่เสียเร็ว อืม ออกกลิ่นแล้วกลิ่นแบบ สาบๆแล้วไหมมันมันอบอยู่ในกล่อง มันสิเข้ากันบ่เฮ้ยกินเปรี้ยวแล้วก็กินหวานไอ้กินหวานแล้วก็กินเปรี้ยว ก้อนเมฆ มันเป็นแบบครึ้มๆแบบเป็น มัวมัว คล้ายๆกับ อุ้มไอไอร้อนไอฝนนะพี่น้อง เน็ตว่า <coughs> ไม่เกินวันสองวันนี้ละมั้งฝนน่าจะตกแหละอาทิตย์หน้าก็สงกรานต์แล้ว จักหน่อยหลังสงกรานต์ก็เริ่มไถ วุดไถก้าดำนาแล้วเนาะหว่านกล้าดำนาเริ่มไถวุดกันแล้ว โอ้ย นี่สมัยอยู่เซกา ตอนยังไม่ได้เข้ามาอุดร ไปรับจ้าง หลกก้าดำนาพี่น้องเลย บ่เคยถอนกล้าก็ต้องไปถอนบ่เคยดำนาก็ต้องดำ เพื่อหาเงินมาให้ลูกกิน เป็นหลกก้าครั้งแรกปวดต้นขาเบิดนอนก็ไม่ได้ เดินก็ไม่ได้เส้นเอ็น มันกึง หมด โอ้ย เขาว่าต้องไปซ้ำเลยตอนแรกก็นึกว่าไปซ้ำอะไรคือไปหลกซ้ำ มันถึงจะหายกันนะ แม่นบ่ล่ะ ไปหลกซ้ำเอาทีอีกทีสองทีมันถึงสวงเขาว่าเอ็นมันถึงจะยืดออก ตายบ่ ถ้าให้เน็ตเลือกน่ะเกี่ยวข้าวอ่ะ เกี่ยวข้าวถ้าเกี่ยวข้าวล้มมันก็ปวดเอวอีกเพราะต้องก้ม ดำนามันก็ต้องก้มตลอดทั้งวัน โลกก้า อัน จะสิ ถ้าให้เลือกโลกก้าดำนาเกี่ยวข้าวจะให้เอาอะไรดี <coughs> ขออภัยพี่น้อง คือถ้าถ้าเกี่ยวข้าวนะถ้าข้าวไม่ล้มนะ มันก็สบายกว่าเพราะเราเกี่ยวเอาเกี่ยวเอาถ้าว่าข้าวล้มก็ต้องก้มแม่นบ่ แต่หลกก้าน่ะ มันก็ต้องหลกค่อยๆหลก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 แล้วเตะถ้าหลกเร็ว คอมันก็หัก แต่ดำน่ะก้มอย่างเดียว ดำนี่ บ่ค่อยมักปานใด แต่ก็ดำได้แต่ดำไม่เร็วเหมือนเขาเขาละปั๊บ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 ไปหรอกหน้าหน้าหนึ่งจะคว้างเลยว่าสันเออ ส่วนมากเนี่ยไปลูกก้าเนี่ยจะเอาแบบ เป็นฟอนต์ตัวฟอนต์ละสามบาทสี่บาทนะเหมาเอานะ ไม่ได้ไปทำรายวัน เกี่ยวข้าว บางทีก็ไปเอา แบบเขาเหมาให้ไร่สองไร่อย่างเงี้ย แล้วก็ไปหาคนเหมาแชร์กันบางทีเขาก็ ให้ไป อะไรอะเกี่ยวเป็นฟอนต์ฟอนต์ละสี่บาท ฟอนต์กำหนึ่งนะพี่น้องกำหนึ่งก็ สี่กำมามัดอย่างสี่เนี่ยเขาเรียกฟอนต์ใช่ไหมล่ะสี่สี่ฟอนต์ให้ได้กำหนึ่งห้าฟอนต์กำหนึ่งแล้วแต่กำเรามือเราเล็กเราใหญ่กว่าจะได้แต่เรากำพี่น้องกว่าจะได้ สี่บาท แต่ดำนาในส่วนมากเนี่ยจะไปทำรายวัน สมัยตะกี้สามร้อยเนาะ ชีวิต ยังว่า เลือดตาแทบกระเด็น จุดที่เน็ตจะมาสบายขึ้นก็ตอนเน็ตได้มาเป็นแคดดี้นี่แหละ สบายหน่อยหนึ่ง ลำบากไหมไม่ลำบากหรอกแต่ว่า มันก็เหนื่อยเหนื่อยตรงที่เราต้อง speed ตัวเอง แต่มันมันก็ คุ้มอยู่ ถ้าเราลงรอบเช้าเสร็จเราไปต่อคิวไว้รอบบ่ายแล้วก็ได้กลับไปนอน ตอนบ่ายสี่โมงสี่โมงเย็นได้พี่น้องที่สี่โมงเช้า กลับมาเราก็ยังสามารถที่จะหมุน คิวเราได้อีกรอบหนึ่งแล้วก็ ฟ้าไปแล้วนั่นเนาะสามร้อยสี่ร้อยสมัยแต่ก่อนช่วงยังไม่มีโควิดเข้ามา วันหนึ่งเน็ตทำได้ พันกว่าบาทพุ่นเพชรดี <coughs> โอ้ย sorry อีหลีนะ เพราะช่วงนั้นเศรษฐกิจมันดีเนาะเงินยังเฟ้ออยู่นักกอล์ฟก็เยอะสนามนี่แบบคนเต็มล้นเลยถุงกอล์ฟนี่ตั้งรอแคดดี้ระเนระนาดบางคนแคดดี้คนเดียวลากถุงกอล์ฟสองถุงอ่ะ นี่ก็เคยทำลาก ลากคนเดียวเอาถุงกอล์ฟสองถุงลากข้างหน้าคันหนึ่งข้างหลังคันหนึ่ง เพื่ออะไรไปเพื่อปากท้องลูกกับแม่ไหนจะตัวเองอีกไหนจะเช่าห้องอีก ไม่อยากว่าพี่น้อง บืนก็อย่าง ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี นักกอล์ฟก็ไม่ค่อยมี คิวค้างคิวไม่ได้ออกกันเยอะแคดดี้บ่นรุ่นเน็ตน่ะ เขาไปทำงานที่เกาหลีกันหมดแล้ว ไต้เยอรมัน ไต้หวัน มันบอดี
Alexandrie, Alexandra.
ผลมากเลยพี่น้องแป๊บนึงอิ่มแล้วพี่น้อง เดี๋ยวตอนเย็นโคตรสิบกินข้าวดอกเด้อเวลาอากาศร้อนๆนี่กินอะไรก็บ่ได้ มันร้อนมันไม่อยากเมื่อวานเน็ตก็ไม่ได้กินข้าวเลยนะตอนเย็นน่ะทำอันนั้นอะไรนะขนมปังแล้วก็โอวัลตินแก้วหนึ่งเข้านอนเลย มันบ่อยากมันร้อนมันเอ้ามันอีหยังก็บูลูตอนเย็นก็เลยว่าคงสิบ่กินแล้วพี่น้อง แค่นี้แหละ อาจจะดื่มเบียร์กับพ่อใหญ่ก็จะมานั่งคุยกันตามภาษาผัวเมียตอนเย็นนี้ก็จะทำคลิป
You want to go and buy some beer?
นั่นเห็นบอก เพราะว่าเบียร์ไม่เบียร์มาแล้วพูด
Eh?
I talk I talk in the store อะไรนะ
YouTube.
ฮะ I said already I said tonight I wanna have beer now husband say you wanna go buy beer พะนะแล้วก็ you hear me What time Yes now ฮะเดี๋ยว Nearly three o'clock
Two o'clock.
ก็ sorry start start โอ๊ตชุกลักดีดละ
Yeah, you all.
บอกแกว่าเริ่มเกแล้วจะสิละหูตึง เขาว่าสองโมงได้ยินเป็นสามโมงฮะ What you say sorry I can't hear you Where are you
In my office.
แฮะ
My office.
How much you think Two You think enough two You think enough for two โอ้ย some people cooking you can hear ปอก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  I can't hear you
How many do you want?
<laughs>
Eh? How many you want?
Two or three
Three?
Yes you can hear ปอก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  and I say okay what I can hear you <laughs>
Be careful, I need, because tomorrow I need to pay for your thing coming.
See นั่นน่ะ
Two or three or four?
Three enough แม่ง
Yeah, I think so.
ก็ได้ say some people cooking ปอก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 
Yeah, yeah, yeah. <laughs> Oh, who is this? Who is this?
ไปแล้วพี่นาไปซื้อเบียร์ให้เจ้าของกับสวามีก่อน สวัสดีจ้า
Yeah, okay.